พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับรองนายกรัฐมนตรีนี่เยี่ยมพี่น้องชาวใต้ติดตามผลการบริหารจัดการน้ำที่จังหวัดกระบี่พังงากำชับทุกหน่วยนะครับเร่งสำรองน้ำใช้ในสถานการณ์แล้งพันนี้นะครับแล้วก็เดินหน้าแผนรับมืออุทกภัยในปีหกหกครับ โดยแรกแต่ว่านะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติกอนชนะครับพร้อมด้วยนายชยันเมืองส่งรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ติดตามโครงการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำและพบปะประชาชนที่จังหวัดกระบี่และจังหวัดพังงานะครับ
ค่ะ
โดยช่วงเช้าเนี่ยได้ไปติดตามผลการดำเนินโครงการสำคัญของจังหวัดกระบี่นะโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำหนองไล่ช่วงซ่องตำบลพรุเตี้ยวและอำเภอพนมจังหวัดกระบี่นะครับโดยมีนายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ได้ต้อนรับนะครับและก็กล่าวภาพรวมของจังหวัดกระบี่ครับ
ค่ะพอในวันบ่ายค่ะท่านรองนายกรัฐมนตรีและก็คณะก็เดินทางต่อค่ะไปที่จังหวัดพังงาไปตรวจติดตามความก้าวหน้าการดำเนินการบริหารจัดการน้ำโดยจุดแรกค่ะเป็นการรับฟังการรายงานภาพรวมและก็ข้อมูลของโครงการที่ศาลาอเนกประสงค์เทศบาลตำบลทานาอำเภอกระปงจังหวัดพังงาค่ะการมีนายทะเลิงศักดิ์หนุดประหารนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาให้การกล่าวต้อนรับและก็บรรยายสรุปภาพรวมของจังหวัดและก็มีนายทวีศักดิ์ธนเดโชพลค่ะรองอธิบดีกรมชลประทานมีการนำเสนอในการดำเนินงานโครงการฝ้ายกระโปงอันเนื่องมาจากพระราชดำริและก็ที่นี่ก็เดินไปโต้ค่ะเดินทางกันไปโต้ตรวจโครงการและก็พบปะพี่น้องประชาชนในพื้นที่โครงการฝ้ายกระโปงอำเภอกระโปงจังหวัดพังงาโดยในการลงพื้นที่ครั้งนี้ค่ะพลเอกประวิตรก็ได้กล่าวมอบนโยบายให้กับหน่วยงานต่างๆในภาพรวมค่ะให้แสดงแสดงถึงความเป็นห่วงถึงสถานการณ์ภัยแล้งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้มีการเน้นย้ำนะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเตรียมสำรองน้ำใช้เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนและก็รายงานพ้นต่อคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดและคณะกรรมการลุ่มน้ำเพื่อใช้วางแผนแก้ไขปัญหากันต่อไปรวมไปถึงการยกระดับความมั่นคงด้านน้ำในพื้นที่ในอนาคตด้วยค่ะ
อืม ครับนอกจากนี้นะครับในจังหวัดกระบี่นะครับนะก็ได้มอบกรมทรัพยากรน้ำ <coughs> สำรวจพื้นที่นะครับที่เสี่ยงต่อการขาดแคลนน้ำและก็เตรียมรับมือให้ทันต่อสถานการณ์และก็พื้นที่จังหวัดพังงาเนี่ยมอบให้กรมชลประทานสำรวจซ่อมแซมบำรุงรักษาระบบระบายน้ำอาคารบังคับน้ำและอาคารประกอบให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานสำรวจพื้นที่เสี่ยงขาดแคลนน้ำนะครับเพื่อเตรียมแผนในการรับมือทันสถานการณ์และสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องสร้างความเข้าใจและความร่วมมือกับประชาชนนะครับจึงมอบให้ทั้งสองจังหวัดเนี่ยสร้างการรับรู้ให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบสถานการณ์และผลการดำเนินการต่างๆอย่างต่อเนื่อง
ค่ะด้านนายชยันเมืองส่งรองเลขาธิการสทนชนะคะแกก็พูดถึงความก้าวหน้าในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในพื้นที่สองจังหวัดนี้และบอกว่าพื้นที่จังหวัดกระบี่เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องราวของน้ำท่วมที่เกิดจากดินโคลนถล่มน้ำป่าไหลหลากและก็น้ำท่วมฉับพลันเพราะว่าเป็นลำน้ำที่มีความลาดชันสูงค่ะคุณผู้ชมก็เลยเกิดน้ำท่วมในพื้นที่ท้ายน้ำผลการดำเนินงานที่ผ่านมาค่ะมีโครงการจำนวน
อืม
สี่ร้อยสามสิบสอง แห่งพื้นที่รับประโยชน์เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสี่ร้อย สี่สิบสอง ราย ประชาชนจะได้รับประโยชน์นะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ครัวเรือน ความจุเนี่ยอยู่ที่ สิบจุดสี่หนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่ได้รับการป้องกันค่ะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ราย ดำเนินการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งระยะทาง สี่พันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เมตร โดยโครงการสำคัญค่ะก็ประกอบไปด้วยโครงการอ่างเก็บน้ำคลองหิน อำเภออ่าวลึกนะคะ โครงการระบบระบายน้ำอ่างเก็บน้ำห้วยสายข้าว ระยะซ่องอำเภอคลองถม เขื่อนป้องกันการกัดเซาะตลิ่งริมคลองคลุง และก็โครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร พื้นที่ดำเนินการของสปก.จังหวัดกระบี่ค่ะ
ครับสำหรับพื้นที่จังหวัดพังงามักจะเกิดอุทกภัยนะครับเนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำและมีสิ่งกีดขวางทางน้ำเมื่อฝนตกหนักกระส่งผลให้น้ำไหลลากและการระบายน้ำออกไม่ทันเกิดปัญหาน้ำท่วมฉับพลันน้ำล้นลิ่งพ้นดำเนินการโครงการนะครับจำนวนสองร้อยสามสิบเก้าแห่งพื้นที่รับประโยชน์ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย ว่ารายประชาชนได้ประโยชน์สองหมื่นกว่าครัวเรือนนะครับความจุเนี่ยประมาณ สามจุดหนึ่งเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรพื้นที่ได้รับการป้องกันประมาณ สามพันสี่ร้อย ว่ารายนะครับนะดำเนินการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งระยะทาง แปดพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด เมตรโครงการจะดำเนินการตามแผนเช่นเกมลิงเกาะพระทองพร้อมอาคารประกอบโครงการสร้างระบบระบายน้ำลักเพื่อบรรเทาน้ำท่วมนะครับในชุมชนเมืองพังงาและก็โครงการอ่างเก็บน้ำลำรูใหญ่จังหวัดพังงาเป็นต้นนะครับมาเลยก็แก้ไล่โครงการติดตามไล่โครงการเลยครับ
อ่าบร อ่าบรรยากาศก็อบอุ่นนะ มีพี่น้องประชาชนให้การต้อนรับค่ะ